สวัสดีครับผมบอมครับ
บูมครับ
ก็นะครับผมตามชื่อคลิปและปกคลิปนะครับผมพวกเรามา unbox ไม้เท้านะครับผมเป็นไม้เท้าสำหรับผู้สูงอายุนะครับผมหรือว่าสำหรับผู้ป่วยที่ต้องใช้นะครับผมก็ผมสั่งมาให้ยายผมนะครับผมนี่เป็นทอดสินค้าครับผม
บอกราคาเลย
นะครับผมก็ไม้เท้าวันนี้นะครับผมมีให้เลือกทั้งหมด3สีนะครับผมมีสีดำสีน้ำเงินสีเทานะครับผมราคา89 บาทนะครับผมสั่งจาก Shopee นะครับผมเก็บเงินปลายทางเนาะ
ครับผม
โอเคแกะเลยไหม
เลยรอด
เราแกะด้านไหนอะ
ก็ตรงกลางเลยนะง่ายดี เหมือนเขาห่อกันกระแทกมาให้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
A few moments later.
เขาแถมแมสมาให้ด้วยนะครับ นี่เห็นเปล่า อ่ะถือแมสให้หน่อย
แมสมีกี่อันเนาะ ประมาณ3อันนะครับ
ใจดีจังนะครับผมก็แถมแมสมาให้ด้วยเนาะ โอเค เขาห่อมาดีจริงๆนะท่านผู้ชม
นี่แมสนะครับแมส ตอนนี้เขาห่อกันแค่มาให้เนาะ
ครับผมก็แกะเลย
A few moments later.
ก็ผมชอบมากเลยนะผมเขาแถมแมสให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เขียนว่าช่วยรีวิวให้ร้านเรา5ดาวด้วยนะฮะนี่นะครับผมเห็นเปล่า ก็ขอบคุณสำหรับของแถมนะครับผม
A few moments later.
ข้างในยังมีอีกครับ เขาต้องใส่นี่ให้เราอีกอ่ะ คือมันสามารถปรับได้นะครับ
ปรับได้ทั้งหมด8ระดับนะครับผม โอเคแกะเลยเนาะ ก็ดูใหม่มาก คือยายผมเนี่ยเขาชอบออกไปเดินข้างนอกทุกวันนะครับผมแล้วคือเขาอยากได้ไม้เท้ามานานแล้วแต่ผมก็ไม่มีโอกาสสั่งให้เขาสักทีนะครับผม ก็ร้านนี้มีไม้เท้าหลายแบบหลายๆให้เลือกนะครับผม แต่ที่ผมสั่งมาเป็นแบบหัวคอร์สแบบนี้นะครับผมมันมีหัวลงก็มีเนาะตอนนี้ความสูงผมสามารถปรับได้ไประดับปรับตรงนี้นะครับผม โอเคแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันปรับยังไงนะครับก็เลื่อนอ๋อกดแล้วก็เลื่อนขึ้นใช่ไหมได้แล้วครับผม
A few moments later.
มันเป็นอลูมิเนียมเนาะปรับง่ายนะครับผมปรับง่ายเลยแหละคือผมไม่เคยใช้ไม้เท้ามาก่อนผมไม่เคยซื้อไม้เท้าให้ยายผมมาก่อนนะผมแต่คือมันปรับง่ายนะ มันดีเนาะมันน้ำหนักเบามากนะครับผมสำหรับคนแก่เนี่ยปรับได้สบายๆผมน้ำหนักเบาจริงๆนะครับผม มาทำอะไรครับผม
ต้องกดลงไปแล้วก็ดึงครับกดให้สุดอ่ะ
กดให้สุดนะผมแล้วก็ดึงขึ้นมันก็จะเป็นการปรับระดับความสูงเลยนะผมจะสูงจะต่ำปรับได้หมดนะผมปรับได้8ระดับเนาะ
ก็ คนขาดดีอย่าไปใช้นะครับ
ใช่ผมคนขาดีห้ามใช้ของเขาถือนะครับผม
ใช่ครับ
ก็กดลงแล้วก็ดันลงนะผม
ก็จะเป็นการปรับระดับลง
ใช่ครับผม
ก็มีเท่านี้นะครับ
ก็เป็นสินค้าใช้ได้เลยผมคุณภาพดีเลยนะครับ เนาะก็ถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกด
ไลค์
กด
subscribe
กด
กระดิ่ง
กด
แชร์กันด้วยนะครับ
ครับผมก็ผมหวังว่าคลิปนี้นะผมจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุ หรือว่าสำหรับผู้ป่วยนะครับผมที่ต้องการไม้เท้าเนาะ
ครับผมเราขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมชื่อนี่ครับ ก็มีหลายสีร้านนี้นะครับผมไปเลือกสรรเองได้เลยนะครับ เลือกหาเองได้เลยนะ
ครับผมก็บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าผม
คลิปหน้าคลิปอะไรรอชมกันนะครับผม บ๊ายบาย